มาแล้วครับขบวนรถเร็ว ที่หนึ่งหกแปดนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดนะครับพ่วง ปรับอากาศชั้นสองมาสองคันนะครับวันนี้ทำขบวนโดย GEA สี่ห้าสองสี่ นะครับ วันนี้บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนะครับกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดนะครับ ต้นทางกันตังนะครับปลายทางกรุงเทพนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ